ฮัลโหล
ลองเรียกมัน
พ่อมันนอนแซดแทนอ่ะ โยกเลยนะ
นี่ไงหันหน้ามาแล้วนะ
ฮัลโหล เฮ้ยแหมเชิด เชิดคอหนีด้วยนะ คุณพ่อดูเล็บมันดิ
เดี๋ยวประมาณหกโมงเย็นจะตื่น
พ่อมันกินผักบุ้งเป็นอาหาร
นะ
มันกินผักบุ้งเป็นอาหาร ฮัลโหล มันย้ายไปเร็วนะพ่อ เอ๊ะ ฮัลโหล
แล้วเขาก็ตื่น ไปนู่นแล้ว
เราไม่รู้เรา